ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อในวันนี้เราจะมาพูดถึงการสวดมนต์หลายๆบท ถ้านานเกินไป จะมีผลอย่างไร บางคนเสพติดการสวดมนต์ยาวๆ เพราะเป็นช่วงที่มีความสุขที่สุดของวันขณะที่บางคนฝืนสวดมนต์ยาวๆ เพราะอยากได้รางวัลที่ต้องการ หรือสวดตามความเชื่อที่สืบๆกันมาว่ายิ่งสวดยาวเท่าไหร่ ยิ่งได้บุญมากขึ้นเท่านั้น วัดกันที่ปริมาณท่าเดียว ไม่สนคุณภาพเลย สรุปแล้วคนสวดมนต์ยาวต้องมีเหตุผลบางอย่างเสมอ ไม่มีหรอกที่อุตส่าห์สวดตั้งยาว เพราะอยากสวดไปอย่างนั้น ปัญหาที่มักเกิดขึ้น คือถ้าเอาบ่อยเข้าว่าโดยไม่สนว่าจิตใจไปถึงไหนแล้ว พอสะสมอาการสวดแบบนกแก้วนกขุนทอง ต่อเนื่องยาวนานหลายปีเข้า ถึงจุดหนึ่งก็อาจจะเบื่อหน่าย สวดไปก็คิดไปว่าเมื่อไหร่จะจบ ยิ่งคิดยิ่งโมโห เลยเลิกสวดไปเลย เพราะกลัวบาป เพื่อให้เกิดการสวดที่ถูกต้องก่อนอื่นต้องเข้าใจจุดมุ่งหมายของการสวดที่แท้จริง คือเราสวดมนต์ไปเพื่อให้ใจเป็นกุศล ซึ่งใจเป็นกุศลนั้น ลักษณะที่เห็นง่ายๆ ได้แก่ สบาย สงบ สว่าง โล่งแจ้ง จิตมีอาการแผ่ผายออกเปิดรับ ความยิ่งใหญ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เหนือกว่าชีวิตเรา และเมื่อจิตตั้งมั่นอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วจะปฏิบัติการทางศาสนาใดๆ ในที่สุดก็มักจะสำเร็จ ราวกับมีตัวช่วยที่ใหญ่กว่าตัวเรา เช่น นั่งสมาธิ เจริญสติ ก็เกิดความสว่าง นำทางถูกทางตรงตั้งแต่ต้น จิตรวมลง สงบอย่างใหญ่ได้ง่ายดาย หรือบางคนไม่ทันต้องนั่งสมาธิด้วยซ้ำ เอาแค่สวดมนต์อย่างเดียว ตั้งใจง่ายๆ ว่าจะถวายแก้วเสียงเป็นพุทธบูชา ก็ไปถึงตรงนั้นแล้ว เกิดสมาธิอย่างใหญ่แล้ว หรือกระทั่งเกิดปัญญาเห็นจิตไม่เที่ยงแล้ว เมื่อรู้ว่าสวดมนต์เพื่อให้จิตเป็นกุศล หากสวดแล้วจิตไม่เป็นกุศล ก็แปลว่าบางอย่างต้องผิดไป หากสวดน้อยบทลงแล้วจิตกลับมาเป็นกุศลก็แปลว่าที่ผ่านมาสวดมากไป หากสวดอิติปิโสบทเดียวแล้วเป็นสมาธิก็แปลว่าเอาอิติปิโสบทเดียวก็เพียงพอ หากสวดหลายรอบแล้วเกิดปัญญาเห็นความฟุ้งในแต่ละรอบไม่เท่ากันจนได้ข้อสรุปว่าจิตไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตนก็แปลว่ายิ่งสวดหลายรอบยิ่งเกิดปัญญามากด้วยการพิจารณาโดยแยบคายดังที่กล่าวมาคุณจะได้กติกาในการสวดมนต์ให้ตนเองโดยไม่ต้องเอาตามความเชื่อของใคร ไม่ต้องเอาบรรทัดฐานของใครมาก๊อปปี้ไม่ต้องไปสนว่าใครแนะนำให้นานให้หลายบทอย่างไรเพราะแน่ใจได้ว่าเหตุแบบเราได้ผลแบบพุทธแน่นอน หลายคนสวดมนต์เสร็จแล้วอธิษฐานขอให้ชาติหน้าหน้าตาดีมีคนรักคนชอบหลายคนสวดมนต์ยาวๆแล้วอธิษฐานขอให้ใจคอเยือกเย็นอย่าได้เป็นคนโมโหร้ายอีกเลยหลายคนสวดมนต์บทศักดิ์สิทธิ์แล้วอธิษฐานขอความคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในห้วงจักรวาลจริงๆแล้วถ้าสวดมนต์เป็นอ่านออร่าตัวเองขณะสวดออกก็ไม่ต้องอธิษฐานหลายๆข้อให้เกิดความยุ่งยากทุกข้อข้างต้นได้หมดตั้งแต่ก่อนสวดจบไม่ต้องรอกันเป็นเดือนเป็นปีหรือเป็นชาติชาติด้วย ซึ่งออร่านี้หมายถึงความสว่างที่รู้ด้วยใจต่างจากนิยามของออร่าเป็นสีสีที่เกิดจากการฝึกเห็นด้วยตาเบสิกของการอ่านออร่าตัวเองขณะสวดมีแค่สองสามข้อง่ายๆคือ หนึ่ง ยอมรับตามจริงว่ากำลังฟุ้งซ่านหรือสงบเมื่อยอมรับตามจริงว่ากำลังฟุ้งซ่านก็จะเกิดสติเห็นออร่ายุ่งเหยิงปั่นป่วนแปรปรวนไปมาเหมือนทะเลคลั่ง พอสวดอย่างมีสติเห็นเช่นนั้นก็จะรู้สึกว่าใจค่อยๆสงบลงตอนสงบลงจะเห็นออร่าเหมือนทะเลเรียบราบคาบถ้าสงบราบคาบได้นานก็จะเริ่มเปรียบเทียบถูกเห็นจากมโนภาพเลยว่าออร่ายุ่งเหยิงคือต้นตอของความใจร้อนหงุดหงิดง่ายออร่าสงบราบคาบคือต้นตอของความมีใจที่เยือกเย็น สอง รู้ตัวตามจริงว่ากำลังสวดงึมงำหรือเปล่งแก้วเสียงแจ่มใส เมื่อรู้ตัวว่ากำลังไม่เต็มใจสวดแบบงึมงำก็จะเกิดสติเห็นออร่าสีเทาหม่นหมองหดหู่แล้วก็มีความคับแคบอึดอัดไม่สบายพอเปลี่ยนมาเป็นเต็มใจเปล่งแก้วเสียงให้ชัดขึ้นสดใสขึ้นก็จะรู้สึกว่าออร่าผ่องใสขึ้นขาวขึ้นหน่อยๆเรื่อยไปกระทั่งขาวมุกเจิดจ้าถึงจุดที่เปล่งประกายเต็มและมีความคงเส้นคงวาได้ก็จะเริ่มเปรียบเทียบถูกเห็นจากมโนภาพเลยว่าออร่ามืดมนหดหู่คือต้นตอของหน้าตาเศร้าหมองออร่าเป็นประกายสดใส คือต้นตอของหน้าตาสดใสหล่อเหลา สาม สำรวจใจตามจริงว่ากำลังสวดแบบขอความสุขหรือสวดแบบถวายความสุขคนส่วนใหญ่สวดแบบหวังสรรพคุณของบทสวดสวดแล้วก็จะได้ลาภก้อนใหญ่ได้ผัวได้เมียได้เป็นนั่นเป็นนี่อันนั้นเรียกสวดแบบขอความสุข ตราบใดยังไม่ได้สุขก็ยังต้องทุกข์จากการขอร่ำไป ออร่าของผู้ขอแล้วยังไม่ได้จะมีลักษณะห่อเหี่ยวซูบซีดแบบขอทาน แต่ถ้าเปลี่ยนมาสวดแบบถวายความสุขเช่นสรรเสริญพระรัตนตรัยตามความหมายของอิติปิโส สวดด้วยความรู้สึกราวกับอยากให้พระพุทธรูปมีความสุขเช่นนี้จะเกิดความสุขล้นหลามในเวลาไม่นานนัก ออร่าของผู้ถวายความสุขจะมีลักษณะเบิกบานไร้ขอบเขตแบบผู้มั่งมีสีสุขซึ่งถ้าได้มีตรงนั้นก็จะเริ่มเปรียบเทียบถูก เห็นจากมโนภาพเลยว่าออร่าห่อเหี่ยวเป็นกำแพงปิดกั้นกระแสพุทธคุณออร่าเบิกบานเป็นประตูเปิดรับกระแสพุทธคุณได้รับความคุ้มครองจากพลังใหญ่ของพระรัตนตรัยแบบเบ็ดเสร็จอยู่แล้วโดยไม่จำเป็นต้องอธิษฐานขอแต่อย่างใดอีก ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับแหล่งที่มาข้อมูลผู้ที่ได้จัดทำเรียบเรียงเนื้อหาดีๆแบบนี้มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันหวังว่าท่านผู้ฟังคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้มัจฉาเสียงธรรมขอขอบพระคุณค่ะ